Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมารีวิวให้ฟังนะครับ หนังสือชื่อสู่ความสำเร็จด้วยศาสตร์แห่งการบริหารจัดการโชคนะเขียนโดยคุณทาคาโอะ ยาสุดะ เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ หยิบเล่มนี้ซื้อเล่มนี้มานะครับ เพราะว่ามีคำว่าโชค หลังๆชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการจัดการโชคเนาะ แต่เพิ่งมารู้ทีหลังว่าคนเขียนคือคุณทาคาโอะ ยาสุดะเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้ง และเจ้าของ ดองกิร้านดองกิเนี่ยใครอาจจะเคยมีประสบการณ์ไปซื้อของเนาะเป็นร้านที่น่าสนใจมากๆ ก็ได้ข้อคิดมาถึง 41 ข้อเลย ขอแบ่งเป็น 2 ตอนนะวันนี้กับพรุ่งนี้ เริ่มต้นกันเลยครับ ข้อแรกนะ คนโชคดีคือคนใช้โชคได้ทั้งหมด ส่วนคนโชคร้ายคือคนที่ไม่ได้ใช้โชคทั้งหมดให้เต็มที่ คือหนังสือเนี่ยคุณทาคาโอะเนี่ยเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้ว คนโชคดีคนโชคร้ายเนี่ยมีโชคดีกับโชคร้ายเข้ามาไม่ได้ต่างกันหรอก แต่ว่าคนโชคดีเนี่ยพอโชคดีเข้ามาใช้โชคเต็มที่เลย แต่คนโชคร้ายเนี่ยโชคดีเข้ามาใช้ไม่เต็มที่ หรืออาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คือความแตกต่างระหว่าง2คนนะ ข้อ 2 ครับ ความสามารถในการปล่อยวางสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือพื้นฐานของโชค คือคนที่โชคดีเนี่ยเขาจะรู้ว่าเรื่องนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันควบคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ใช้เวลาเยอะมากกับการทำในสิ่งที่มันไม่มีผลน่ะคือมันทำอะไรไม่ได้อะแล้วเขาจะใช้เวลาหรือพลังเขาเนี่ยไปทำในสิ่งที่เขาทำได้ แต่คนที่ไม่สามารถปล่อยวางได้ คือรู้ว่ามันควบคุมไม่ได้ก็ยังคิดเซ็งเบื่อจังเลย หรือไม่ก็พยายามไปทำอะไรกับสิ่งที่มัน control ไม่ได้ ควบคุมไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่มีเวลาไปทำในสิ่งที่เขาทำได้ โชคก็ไม่เกิดนะครับ ข้อ 3 เราควบคุมโชคในระยะสั้นไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมโชคในระยะยาวได้ ผมยกตัวอย่างเนาะเช่นสมมติซื้อหุ้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง ไม่รู้จริงๆ ต่อให้ศึกษามาดียังไงก็ตามก็ไม่รู้ แต่ระยะยาวคนที่ประสบความสำเร็จในการซื้อหุ้นลงทุนในหุ้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าหุ้นมันจะขึ้นทุกวันนะครับ แต่โดยระยะยาวแล้วมันขึ้นอ่ะก็คล้ายๆกับเรื่องโชคเนาะระยะสั้นเราไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นจะลงยังไง แต่ว่าถ้าเราศึกษาเราก็เดี๋ยวจะมีข้อคิดต่างๆ มาเล่าให้ฟังเนี่ยระยะยาวเนี่ยเราจะสามารถจัดการได้ ข้อ 4 โชคไม่ใช่สิ่งที่เราจะคว้าหรือครอบครองได้ แต่เป็นสิ่งที่เรารับและอยู่เคียงข้างมันได้ คือเราไม่สามารถสั่งโชคมาว่าเนี่ยวันนี้ 10 โมงจะมีโชคนะ คว้ามาเลย ไม่ใช่ โชคมันจะเข้ามา แต่เราต้องรับรู้เนาะ แล้วก็เตรียมพร้อม พอเข้ามาปุ๊บเรารับได้ เราอยู่เคียงข้างได้ คือไม่รู้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ว่าเราสามารถ พอเกิดปุ๊บเราสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่รับสิ่งนั้นเข้ามา ข้อ 5 นะครับ เมื่อมีโชคร้ายเข้ามาอย่าดิ้นรนจนมากเกินไป ถ้ามีโชคดีเข้ามาให้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ผู้เขียนเนี่ยเคยเล่าเรื่องดองกิเนาะ ซึ่งกำลังขยายตัวนะโชคดีมากๆเลยเนาะขยายตัวไปมากมาย แล้วก็วันหนึ่งก็โดนชาวบ้านในพื้นที่แห่งหนึ่งเนี่ยประท้วง เขาก็สู้ว่าเขาไม่ผิด โอ้โหคราวนี้การประท้วงลามเลยครับ อันนี้คือความหมายว่าโชคร้ายเข้ามาอย่าไปดิ้นรนมากเกินไป แต่ถ้าโชคดีเข้ามาโอกาสจังหวะเข้ามาทำให้เต็มที่ ข้อ 6 ครับ คนที่มองโลกในแง่ดีจะโชคดีมากกว่าคนมองโลกในแง่ร้าย เหตุผลอันนึงเนาะมองโลกในแง่ดีก็คิดนู่นคิดนี่คิดนั่น ไม่ใช่ไม่ระวังนะฮะ แต่ว่าเป็นคนที่คิดเชิงบวกมากกว่า คนที่มองโลกในแง่ร้ายก็จะไม่ทำอะไร โอ้ยไม่ได้หรอก ไม่มีทางหรอก ไม่มีทาง ทุกเขาเรียกว่า คนมองโลกในแง่ดีเนี่ยทุกปัญหามีทางออก คนมองโลกในแง่ร้ายคือทุกทางออกมีปัญหา แบบนั้นเลย ข้อ 7 เมื่อโชคร้ายเข้ามาอย่าตอบโต้ด้วยความหุนหันพลันแล่น ควรควบคุมตัวเองให้นิ่งเฉย เมื่อกี้ที่เล่าเคส ของผู้เขียนให้ฟังว่า เกิดการประท้วงร้านดองกิ สู้แหลกหัวร้อนว่า ทำไมนะเราทำถูกกฎหมายทำไมจะมาประท้วงเราเราไม่ยอมหรอก แต่สุดท้ายเนี่ยมันยิ่งลามปาม นิ่งไว้ เดี๋ยวมันผ่านไปถ้าเราถูกมันก็ไม่จำเป็นต้องไปต่อสู้อะไรมากมายนะครับ ข้อ 8 ไม่ว่าจะล้มเหลวกี่ครั้งก็ตามเราต้องการแค่ชัยชนะแบบถล่มทลายก็พอ เขาบอกว่า ธุรกิจเนี่ย สมมุติว่าล้มเหลวครั้งหนึ่งเสียเงิน1ล้าน 2 ครั้ง2ล้าน 3 ครั้ง3ล้าน 4 ครั้ง4ล้านแต่ได้ที100ล้านเนี่ย เขาขอแค่100ล้านทีเดียวจบ ข้อ 9 ความพยายามครั้งแล้วครั้งเล่าจะเป็นหนทางแห่งการดึงดูดโชคเมื่อกี้คือมันการันตีไม่ได้ไงว่าครั้งแรกมันจะได้เลย100ล้านมันไม่ได้มันอาจจะ1ล้าน1ล้าน1ล้านอย่างเงี้ยแต่เขาต้องพยายามต่อ แล้วข้อ 10เนี่ยเป็นเทคนิคเลยครับความกล้าในการตัดขาดทุนจะทำให้เราสามารถมีโอกาสได้ลองใหม่อีกครั้ง คือสมมุติว่า เขาเซ็ตขาดทุนไว้ 1 ล้าน มี product ใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาพอดูว่าขาดทุน 1 ล้านแล้วหยุด อันนี้คือกล้าในการตัดขาดทุน เพราะนั้นเงินเขาจะเหลือไปทำ product ตัวที่ 2 ขาดทุนอีก 1 ล้านหยุด เงินจะเหลือไปทำผลิตภัณฑ์ตัวที่ 3 ขาดทุน 1 ล้านหยุด เงินจะเหลือไปทำผลิตภัณฑ์ตัวที่ 4 ในที่สุดก็ได้100 ล้าน เห็นภาพไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเขาทำผลิตภัณฑ์ตัวที่ 1 ขาดทุน 1 ล้านไม่เป็นไร เดี๋ยวลองสู้ต่อ 2 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้าน 100 ล้าน ถึงตอนนั้นเนี่ยหมดแล้วตังค์ เริ่มใหม่ก็ได้ไม่มีตังค์เริ่มแล้ว เห็นภาพไหมครับ 11 ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดคือการไม่ยอมรับความเสี่ยงอะไรเลย คือไม่รับความเสี่ยงนี่คือความเสี่ยงถามว่าทำไม เพราะว่าขาดทุนแน่ๆ เจ๊งแน่ๆ แค่เอาเงินเก็บไว้ในธนาคารเนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่ได้เนี่ยก็ไม่คุ้มกับค่าเงินเฟ้อละ คือเงินมันจะด้อยค่าเรื่อยๆนะครับ อันนั้นก็คือความเสี่ยงนะครับ 12 ถ้าเราไม่รู้จักการต่อสู้เชิงรุกเราจะไม่มีวันโชคดี คือไม่กล้าทำอะไรเลยไง ถ้าเป็นเกมฟุตบอลเนี่ย คุณไม่กล้าบุกอ่ะ คุณไม่มีวันชนะ คุณไม่มีวันชนะ แล้วก็รอวันแพ้ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย คุณทำอะไรไปไม่ได้อ่ะ คุณก็ โดนเขาบุกอ่ะ อย่างมากดีสุดคือเสมอ มาถึงข้อที่ 13 นะครับ รู้จักลงมือก่อนแล้วจึงคิดให้รอบคอบครับ คือพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าไม่ต้องคิดอะไรเลย เอาเงินทั้งหมด100 ล้านทุ่มไปเลย แล้วเจ๊งเลย แล้วค่อยมานั่งคิดไม่ใช่นะ คือต้องรู้จักลุยอ่ะ ต้องกล้าลุย แต่ว่าแน่นอนมันก็ต้องมีการวางแผน คืออย่าไปวางแผนมากจนเกินไป ใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้าเอาแต่วางแผนเราจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ข้อ 14 ครับ คนที่เกิดมาก็ประสบความสำเร็จเลยเนี่ยมักจะหลีกเลี่ยงความท้าทาย เพราะต้องการรักษาสถานะของตัวเอง ดังนั้นจึงมีโชคได้ยาก คือเขาบอกเขาก็ไม่ได้ว่านะ แต่เขายกตัวอย่างว่าสมมติลูกคนรวยแล้วกัน สำเร็จละมีเงินไป100 ล้านละ คนกลุ่มนี้เขาต้องการรักษาเงิน100 ล้าน ซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่การรักษาเนี่ยมันจะไม่ทำให้เขาไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆทำให้เขาไม่กล้าทำอะไรเชิงรุก มันก็ยากเนาะ มันก็ได้แค่เหมือนเมื่อกี้เล่นเกมลับอะ เล่นเกมลับอย่างเดียวมันก็รอโดนยิงอะมันไม่สามารถที่จะไปสร้างอะไรเพิ่มเติมได้ แต่ถามว่าเขาผิดไหมอ่ะ เขาก็ยังมีเงิน100 ล้านอยู่ เขาอาจจะไม่ผิดอะไรก็ได้นะครับ 15 นะครับ ความสัมพันธ์กับผู้อื่นมีผลต่อโชคอย่างมาก เพราะว่าโชคเราเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเรารู้จักใครเนาะ คือไม่ได้แปลว่าเราต้องไปรู้จักคนใหญ่คนโตนะ แต่ว่า โชคมันเหมือนโอกาสคิดแบบนี้แล้วกันนะ ยิ่งคุณรู้จักคนเยอะเนี่ย คุณก็มีโอกาสเยอะถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้จักคนดีคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือว่าใครต่อใครเนี่ยโอกาสที่เราจะมีโชค ก็จะเยอะขึ้น มันไม่ใช่ความสัมพันธ์กับจำนวนอย่างเดียวนะผมว่าคุณภาพด้วยคือถ้าเกิดคุณรู้จักคนเยอะแต่เขาเกลียดคุณกันทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยโชคมันก็ไม่เข้านะอาจจะเข้ามาเป็นโชคร้ายคือทุกอย่างปิดกั้นหมดเลยคุณไปไหนคนก็เกลียดอย่างเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องรู้จักสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนเยอะๆหน่อยนะครับ ข้อ 16 คนที่ชอบกล่าวโทษผู้อื่นและไม่สามารถคาดการณ์ความรู้สึกของผู้อื่นจะทำให้โชคลดลง ทำไมเอาคุณกล่าวโทษผู้อื่นเนี่ยผู้อื่นชอบไหม ไม่ชอบอยู่แล้ว ไอเนี่ยเป็นเพราะคุณไม่ได้เรื่องงานนี้ไม่เสร็จเพราะคุณโยนความผิดให้เขาหมดเลย เขารักคุณไหม เราเมื่อกี้เราเพิ่งพูดถึงความสัมพันธ์เนี่ย ก็หนึ่งคือคุณไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับใครหรอกเนาะ หรือไม่คาดการณ์ความรู้สึกคนอื่นเนี่ยไม่รู้หรอกจริงๆไม่ได้กล่าวโทษนะแต่พูดเฉยๆไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าเขารู้สึกแย่ เขาจะชอบคุณไหม มีโอกาสอะไรเขาจะมาให้คุณไหม ก็ไม่เนาะโชคก็ลดลงอีกมุมนึงนะผมมองอีกมุมนึงนะคนกล่าวโทษคนอื่นก็แปลว่าตัวเองผิดไม่รู้จักว่าตัวเองผิด พอไม่รู้จักว่าตัวเองผิด ไปเที่ยวกล่าวโทษคนอื่นไปหมดเลยตัวเองก็ไม่พัฒนา พอตัวเองไม่พัฒนาโอกาสที่เราจะสำเร็จเป็นไงครับ มันก็น้อยเนาะ17นะครับเราจะไม่รู้จักตัวตนของคนอื่น เราต้องรอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เมื่อกี้เราพูดถึงความสัมพันธ์ของคนอื่นเนี่ยบางทีเขาก็บอกว่าความสัมพันธ์กับบางคนมันก็ไม่ดีนะถ้าเกิดเป็นคนที่ toxic เป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง คำถามคือเราจะรู้ได้ไงคนไหนดีคนไหนไม่ดี ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็ตอบว่าไม่รู้ไง ก็ต้องรอ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ถ้า เวลาพิสูจน์แล้ว คนนี้ดีจริงเดี๋ยวมันจะคือคนไม่ดีเสแสร้งยังไงได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวสักพักเราก็จะเห็นว่าไม่ดีคนดีเนี่ยยังไงเขาก็จะดี ก็อย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อน บางอย่างรีบร้อนไปก็ไม่ดี 18 นะครับ รู้จักรักษาระยะห่างจากคนอื่นเพื่อไม่ให้เป็นตกเป็นเป้าในการโจมตี คือถ้าเกิดสมมุติว่า บางทีเนี่ยเราแบบเขาหนังสือเขาพูดนะเราแบบว่า โอ้อวดเนาะความสำเร็จนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบเปิดเผยทุกอย่างหมดเลยเงี้ยคนหมั่นไส้นะ คนโจมตีบางทีต้องระวังเรื่องนี้นิดนึง รู้จักรักษาระยะห่างนิดนึง แบบเนี้ยเราก็จะสมมติเราประสบความสำเร็จอะไรก็ไม่ได้โอ้อวดมากมายพอไม่โอ้อวดมากมายเนี่ยคนก็จะไม่หมั่นไส้นะครับหนังสือเขาก็บอกว่าให้ระมัดระวังเรื่อง ระยะห่างจากคนอื่นนะครับ แล้วเมื่อกี้พูดเนาะเรายังไม่รู้จักตัวตนคนอื่นเนี่ยบางทีบางคนเนี่ยดูดีเราสนิทสนมเปิดเผยความลับหมดเขาอาจจะไม่ใช่คนดีอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับ ข้อ 19 นะครับ อย่าทำเพียงเพื่อได้กำไรระยะสั้นแต่ทำลายความไว้วางใจจากลูกค้า คือบางทีเอา short term ยกตัวอย่างเนาะ สินค้าไม่ดีแต่ว่าขายเพื่อจะได้กำไร พยายามหลอกลูกค้าว่ามันดีมันดีมันดี คุณได้กำไรจริงครับ เพราะสินค้ามันไม่ดีแทนที่คุณจะทิ้ง คุณกลับทำเงินได้เยอะ แต่ว่าความไว้วางใจของลูกค้าเนี่ย พอมันทำลายไปแล้วเนาะเขาไปใช้แล้วไม่ดีนะ เขาจะไม่เชื่อเราอีกเลยนะครับ แล้วไม่ใช่เขาคนเดียวนะครับ เขาจะบอกคนอื่นว่าเฮ้ยอย่ามาซื้อของเจ้านี้ เจ้านี้โกง มันหลอก มันไม่ใช่คนเดียวนะที่เราทำลายความไว้วางใจอะ่ะ แล้วเพื่อนน่ะมาบอกว่าอย่าไปซื้อเนี่ย เรามีสิทธิ์จะเชื่อเพื่อนมากกว่าเชื่อบริษัท ถูกปะเฮ้ยไม่หรอกของดีไม่เพื่อนมันบอกไม่ดีก็คงไม่ดีหรอกถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำได้กำไรระยะสั้นแต่ระยะยาวคุณเจ๊งครับ เขาบอกว่าถ้ามีความไว้วางใจของลูกค้ายังไงคุณก็ได้กำไร ตอนแรกคุณต้องซื้อใจเขาให้ได้ก่อน 20 นะครับ พยายามคิดจากมุมมองของสาเหตุ ไม่ใช่มุมมองของผู้แก้ไขปัญหาเพราะคิดว่าจะแก้ยังไงจะแก้ยังไงแก้ไงมองในมุมของตัวเองเนี่ย มันตันครับบางทีนึกไม่ออก ต้องดูว่าสาเหตุมาจากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจอได้แบบนี้เรามีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาได้ ขออีกสักข้อนะครับ 21 เนาะถ้าเราไม่กำจัดความเห็นแก่ตัวและอัตตาของเราผู้คนก็จะไม่เข้ามาหาเรา ข้อแรกก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะความเห็นแก่ตัวมีใครบ้างครับที่อยากอยู่ใกล้ มีใครบ้างครับที่อยากคบเพื่อนที่เห็นแก่ตัวไม่มี ผู้คนไม่เข้ามาแน่นอน อัตตาคืออะไรคืออีโก้เนาะอาจจะไม่ได้เห็นแก่ตัวอะไรอะแต่แบบฉันเก่งอยู่คนเดียว ฉันทำถูกอยู่คนเดียว คนอื่นพูดผิดหมดนี่คืออัตตา ผู้คนก็จะไม่ชอบหรอกคุณเอาถามตัวเองก็ได้ครับ คุณชอบอยู่ใกล้คนที่มีอีโก้สูงๆไหมพอเราพูดก็เขาก็เหยียดเหยียดเหยียดปากแล้วแบบไม่รู้เรื่องเท่าเราเงี้ยคือเราไม่อยากอยู่ใกล้คนพวกนี้แล้วผู้คนจะไม่มาหาเราแปลว่าอะไรบางคนบอกไม่เห็นแคร์เลย ไม่มาก็ไม่มา เราพูดถึงโชคถูกไหมแล้วเมื่อกี้เราก็คุยกันแล้วโชคมากับผู้คนเนี่ยคุณกำลังจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ความเห็นแก่ตัวและอัตตานะ อะไรก็ตามที่คุณผลักคนออกจากตัวเราไปอ่ะโอกาสที่โชคจะเข้ามาหาเราก็จะลดน้อยลง ก็ผมหยุดไว้ตรงนี้นะ ประมาณครึ่งทางพอดี กับหนังสือเล่มนี้ซึ่งพูดถึงเรื่องโชคจริงๆเป็น case study ของดองกิดองกิก็เป็นร้านของญี่ปุ่นเนาะ ในประเทศไทยก็มีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่แถวมาบุญครองอ่ะ แต่ว่าก็ถ้าไปใครไปญี่ปุ่นใครไปโตเกียวน่าจะเจอแล้วเป็นร้านที่แบบ มีของเต็มร้านเลย แต่เป็นของที่น่าสนใจทั้งนั้นนะครับ หนังสือชื่ออีกทีนะครับ สู่ความสำเร็จด้วยศาสตร์แห่งการบริหารจัดการโชค เขียนโดยคุณทาคาโอะยาสุดะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งดองกินะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะครับ จะได้จบประมาณครึ่งหนึ่งพอดีนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.